สวัสดีครับ นี่เป็นคลิปต่อเนื่องคลิปที่2เรื่องการพัฒนา Play 2อีกหน่อย เป็นเรียกว่าต้นไอ้นี่ต้นแบบเลยอีกหน่อยจะเรียบร้อยกว่านี้ คือเรื่องปก ลูกค้า ดูคร่าวๆก่อนแล้วนะครับเดี๋ยวจะทำคลิปเต็มอีกคลิปหนึ่ง ในขณะเสียบฮาร์ดดิสก์เพราะว่ายังเหลือทดสอบว่าจะเป็น exFAT หรืออะไรพวกนี้ ดูตัวอย่างคร่าวๆเปิดเครื่องไม่ต้องกดอะไรเลยครับ รุ่น 7 รุ่น 9 ก็จะทำให้เหมือนกัน ของฝรั่งมันต้องเข้าหน้านู้นหน้านี้ผมตั้งค่าให้บูตขึ้นเลย อันนี้ผมยังแก้ปัญหาปกยังไม่จบ อย่างเช่นไอ้เครื่องเครือข่ายเนี่ยไม่ค่อยมีปก กด L นะ Play 2 นี่แค่ตัวอย่างนะครับ ซึ่งทดสอบเข้าเกมเล่นได้หมดเลย ไปดูเครื่องต่อไป Sega ทีวีไม่ค่อยสวย อีกหน่อยผมก็จะคัดเกมไม่ใช่ลงที1,000 2,000มันรู้สึกเกะกะสายตา นี่ก็ Sega รุ่นแรกๆเลยอาจจะลงไม่เยอะครับตอนนี้แค่ ตัวอย่างให้ดู เกมเกียร์ เกมเกียร์ยังไม่ค่อยมีปกเท่าไหร่ แฟมิคอม เกมบอย เกมบอยคัลเลอร์ เกมบอยแอดวานซ์อย่างถ้าคนเก่าๆก็น่าจะรู้นะบอยมันมีสามบอย แล้วก็เพวัน โอเคครับอนาคต เครื่องเล่น Play 2 ที่ขาย ผมเน้นฮาร์ดดิสก์แฟลชได้อยู่แล้วจะเป็นในรูปแบบนี้แล้วนะครับไม่ใช่รูปแบบเก่าละ จะใช้รูปแบบนี้ ซึ่งมองว่าสวยดีและง่ายดี สวยและง่ายด้วยครับ ตัวเก่ามันดูรวมๆไปหน่อย หรือยังไงก็ไม่รู้นะแต่ผมว่าหน้านี้สวยดี โอเคครับสนใจก็เหมือนเดิมครับสั่งซื้อเอา ติชมได้เดี๋ยวผมแก้ปัญหาปกสมบูรณ์เมื่อไหร่ก็โอเคครับสวัสดีครับ